สี่สามสอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเราสองคนนะคะ พี่แบงค์และกิ๊กในใน Orange Club นะคะคลับเมาส์รวมมิตรทุกเรื่องราวในครอบครัวธนชาติค่ะ
ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ หลายๆ คนเนี่ยอาจจะติดตามข่าวสารกันอย่างใจจดใจจ่อเลย ถึงสถานการณ์การช่วยเหลือทีมหมูป่าอะคาเดมี่ทั้ง สิบสาม คนที่ตอนนี้หายตัวไปนานเกินกว่า หนึ่ง สัปดาห์แล้ว
ค่ะไม่ใช่แค่คนไทยอย่างเดียวนะคะ พี่แบงค์ที่ร่วมส่งกำลังใจไปตอนนี้นะคะ ทั่วโลกนะคะ ก็กำลังติดตามสถานการณ์อย่างใจจดใจจ่อกันเลยทีเดียวค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มีการเชียร์กันอยู่สองอารมณ์ค่ะ อารมณ์แรกก็คือในเรื่องของว่าใครจะเป็นแชมป์ของทีมบอลโลกนะคะ แล้วก็อีกอารมณ์หนึ่งก็คือว่าเราเชียร์ให้ทีมหมูป่าอะคาเดมี่นะปลอดภัยกลับมาโดยเร็วค่ะ
ใช่แล้วครับ เพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องอ่านข่าวแล้วก็แชร์ข่าวอย่างมีสติ ไม่หลงเชื่อไปในข่าวลือ หรือว่าเป็นคนสร้างข่าวลือขึ้นมาซะเอง
ค่ะแน่นอนค่ะรายการของเรานะคะไม่มีข่าวลือแน่นอนนะคะมีแต่ข่าวดีๆค่ะ อย่างวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงการมอบประกาศนียบัตรนะคะให้กับผู้ที่เข้าอบรมธนาชาติ Branch Manager School กันค่ะ
ฝ่ายพัฒนาและยกระดับงานขายเครือข่ายลูกค้ารายย่อย และธุรกิจขนาดเล็ก ได้จัดพิธีจบการอบรมหลักสูตร Branch Manager School รุ่นที่ หนึ่ง ของปีนี้ งานนี้คุณอนุวัฒน์เหลืองทวีกุล รองกรรมการผู้จัดการ ธุรกิจลูกค้ารายย่อย และธุรกิจลูกค้าขนาดเล็ก เป็นผู้มอบเกียรติบัตรแก่ผู้ผ่านการอบรมรุ่นที่ หนึ่ง ในครั้งนี้ ซึ่งหลักสูตรนี้ถือว่าเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับผู้ที่มีโอกาสที่จะพัฒนาสู่การเป็นผู้จัดการสาขาธนาคารธนชาต เป็นบันไดก้าวแรกสู่ความสำเร็จในอนาคตกับครอบครัวธนชาตต่อไป อบรมกันแบบเข้มข้น ตลอดระยะเวลากว่า สี่สิบสาม วัน เพื่อให้มีทักษะความรู้เชี่ยวชาญทั้ง สาม ด้าน คือเก่งคน เก่งงาน และบริหารความเสี่ยง เพื่อให้การบริหารงานในสาขามีประสิทธิภาพ และสุดท้ายจะทำให้ธนาคารของเรากลายเป็นธนาคารในใจลูกค้าต่อไปนะครับ
ค่ะดีจังเลยค่ะพี่แบงค์อย่างนี้นะคะเรียกได้ว่าใครที่ทำงานมีแววนะคะก็มีโอกาสได้พัฒนาถึงขั้นเป็นผู้จัดการสาขาซึ่งเก่งทั้งงานเก่งทั้งคนกันเลยทีเดียวค่ะ
ใช่แล้วครับ เพราะผู้จัดการสาขานะครับ เปรียบเสมือนทัพหน้าของธนาคาร
ส่วนเราสองคนนี่ back office ก็เหมือนเป็นทัพหลังนะคะ
และสำหรับวันนี้นะครับ เราสองคนก็อัปเดตข่าวสารครบถ้วนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับใครนะครับที่รับชมไม่ทัน หรือว่าต้องการรับชมย้อนหลังสามารถเข้าไปรับชมได้ทางอินทราเน็ตนะครับ
และวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ